รถจิ๊บน้อย รถจิ๊บน้อยกะทัดรัด ก็นั่งได้ประมาณห้าคนพุ้นเด้ค่ะนี่ ค่ะ นี่ยายสิถ่ายรอบๆ ให้เบิ่ง น่าฮักเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยเห็นผู้ใดใช้ปานใดเนาะค่ะ รถประเภทนี้ แต่ว่าในหมู่บ้านยายเนี่ยมีน้องคนนี่เพิ่นมีตั้งสองคันเนาะค่ะ คันเขียวคันใหญ่เนี่ย คันน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ คันนี้กะทัดรัดดีเนาะค่ะ เพิ่นชอบเล่นรถจิ๊บเนาะค่ะ รถอื่นเพิ่นก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่าสองคันนี่เพิ่นก็มีจอดไว้ ลางเทื่อเพิ่นก็ไปเป็นคาราวานเนาะค่ะเนาะ พากันไปแจกข้าวสารอาหารแห้ง เป็นเสื้อผ้า เป็นน้ำ กับคนจรจัด อยู่ทางอนุสาวรีย์ ครับ บุญรักษาลูก นี่จ้ะ ยายก็เลยขออนุญาตถ่ายเพิ่น ถ่ายภาพรถ ถ่ายวิดีโอเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าถ่ายโลดครับ บ่เป็นหยัง เพิ่นว่า นี่แหละค่ะ ก็บ่ค่อยเห็นเนาะค่ะ ก็เห็นตั้งแต่ยายว่ายายบ่ค่อยเห็นไผมีรถแบบนี้เนาะค่ะ มีน้องบ้านนี่ค่ะ ยายสิพาชมรอบๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอ้า มีอุปกรณ์พร้อมตัวนี้ นี่จ้ะ มีพลั่ว มีขวานเนาะค่ะ ขวานกับขวานเหล็ก โอ้ นี่ค่ะ รถลุยๆ เนาะค่ะเนาะ เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นหรือจั่งใดเนาะ เพิ่นมีอุปกรณ์พร้อมเนี่ยค่ะ จักแม่นว่าเพิ่นสร้างมาใหม่หรือตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเนาะเนี่ยค่ะ คันสีน้ำตาล บ้านเพิ่นก็มีสองคันเนาะค่ะเนาะ คันสีเขียวคันหนึ่ง คันสีน้ำตาลนี่ค่ะ ยายก็ว่าเป็นรถที่น่าฮักดี แข็งแรงค่ะ เป็นคือเหล็กทั้งเบิดเนาะค่ะ ค่ะ นี่อีกคันหนึ่งค่ะ อันคันนี้สิคันใหญ่แน่เนาะค่ะ ไปลุยไสมาเนาะ ตกแต่งอย่างดี นี่จ้ะ ในหมู่บ้านนี่ก็มีของเพิ่นคนเดียวนี่แหละค่ะ สองคัน ยายว่ายายบ่ค่อยเห็นผู้ใดใช้รถประเภทนี้เนาะค่ะ พุ้นล้อเพิ่น ล้อบักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ แข็งแรงดีเนาะค่ะ รถประเภทนี้ แน่นหนาดีเนาะค่ะ เคยเห็นแต่อันในหนังเนาะค่ะ สงครามโลกครั้งที่สองอะ เพิ่นใช้กัน อันแถวฟิลิปปินส์ก็หลายๆ เด้อค่ะ มึงในสารคดี มึงยายสิเคาะมึง โอ้ นี่ค่ะ เหล็กอย่างแน่นหนาเลยค่ะ อันลางเทื่อ อันนี้แหละค่ะ ลางเทื่อเพิ่นก็มีการเป็นคาราวานเนาะค่ะเนาะ ไปแจกเสื้อผ้า แจกอาหารให้เด็กๆ ยากไร้เนาะค่ะ เพิ่นมีชมรมของเพิ่นเด้อค่ะ รถนี่ค่ะ เนี่ยจ้ะ นานๆ เห็นเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เลยขออนุญาตเพิ่นเก็บภาพมาโชว์ เพิ่นก็ว่าได้ ได้ ถ่ายโลดยาย เพิ่นว่า เนี่ยจ้ะ ก็ขอสงวนทะเบียนรถเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สิบ่ถ่ายทะเบียนรถเพิ่น นี่แหละจ้ะ เพิ่นมีสองคันบ้านนี่ ขับไปฮอดใต้พุ้นเด้ค่ะนี่ คันนี่ ขับไปฮอดนคร เพิ่นอยู่นครศรีธรรมราชเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ถามมันว่าใช้เวลาจักมื้อ เร็วอยู่ค่ะ เพิ่นว่าความเร็วก็ใช้ได้อยู่นะคะ เก็บภาพมาฝากพี่ๆ รถสองคันนี่ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ชมคลิปให้ยายนะเด้อค่ะเด้อ ถ่ายรถจิ๊บมาฝากค่ะ ก็สวยงามดีเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ ระหว่างสองคันนี่ค่ะ คันนี้ก็ออกเขียวอุ้มทุ่ม คันนั้นก็ออกน้ำตาลไปลอยๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ